ครับพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านครับ ดึกๆพี่น้องของเราก็ยังอยู่เหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมที่ไหนในเมื่อเหตุการณ์บ้านเมืองมันเป็นแบบนี้ เราก็ต้องช่วยกันดูแล ไม่ว่าเหตุการณ์จะเกิดอะไรขึ้น คนเสื้อแดงก็ยังสู้ต่อไป พี่น้องที่รักทั้งหลาย สุเทพเทือกสุบรรณ เขาก็จะประกาศในแถวทางของเขา บอกให้กลุ่มนั้นกลุ่มนี้ ไปรายงาน ผมก็นึกสงสัยอยู่เหมือนกันสุเทพเอ้ยตาเทือก ไม่รู้แกจะไปให้ใครไปรายงานอะไร แกพูด ไม่หมด แต่ถ้าสมมติว่าจะเป็นการรายงานอะไร มีทั้งหมดห้าข้อ แต่แกก็จะบอกข้อเดียว รายงานแต่ไม่รู้รายงานอะไร รายงานดีหรือรายงานชั่วแกก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ก็ต้องบ่งบอกว่า พี่น้องเสื้อแดงเขาติดตามดูสถานการณ์ตาเทือกพอสมควร แล้วก็ส่งข่าวถึงกัน เพราะพี่น้องเสื้อแดง ไปอยู่ในที่นั่นอย่างต่ำๆเกือบร้อยคนเอาปรบมือหน่อยพี่น้องนี่คือสายสืบของเรา ส่งข้อความบอกเป็นระยะระยะ เพราะฉะนั้น ไม่ว่ากับจะเป็นการเคลื่อนไหวอะไรก็ตามข่าวสารอะไรก็ตาม ไม่ถึงห้านาทีคนแสดงรู้หมดแนวทางการเคลื่อนไหวของตาเทือก เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ ถึงเป็นแนวทางบอกว่าตาเทือกนี่หาที่ลงยังไม่เจอ ตาเทือกเอ้ย แกไปกินยาอะไรเข้าเนี่ย ขึ้นแล้วหาที่ลงยาก ตาเทือกนี่แม่ติดรสชาติข้างในหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ในไหนล่ะ ข้างในนั่นละมั้ง พี่น้องที่รักทั้งหลาย ตาเทือกก็บอกว่า นายก นายกยุบสภาและต้องไม่อยู่และก็ให้ลาออกไปเลยตาเทือก แกคิดได้อะไรยังไงน่ะ รัฐธรรมนูญ ปัจจุบันคือมาตราหนึ่งแปดหนึ่ง บังคับอยู่ในตัว รัฐบาล ลาออกแต่นายกต้องรักษาการ แต่ถ้าหากลาออก พี่น้องครับ ในหมวดมาตราอาญา หนึ่งห้าเจ็ดนายกผิดเต็มๆตาเทือกเอ้ยแกคิดอะไร แกรู้คนเดียวหรือเปล่าเนี่ย ตาเทือกคิดได้ เหมือนจะคล้ายๆแกนอนฝันละเมอหรือเปล่าก็ไม่รู้คิดว่าปีนี้สมัยนี้เหมือนปีสองพันห้าร้อยสิบหก แกยังไม่ตื่นหรือเปล่า นี่มันปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในยุคนี้ รัฐธรรมนูญเขาบ่งบอกว่า นายกต้องมาจากการเลือกตั้งหรือสสเท่านั้นที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ตาเทือกแกไม่อ่านรัฐธรรมนูญหรือเปล่า ในสมัยครั้งนั้นก็แกก็พูดถูกนั่นมันสมัยนั้นแกเพิ่งตื่นหรือเปล่า ในสมัยนั้นใครก็ได้ ไม่ลงเลือกตั้งก็ได้ แม่ขายไอติมอยู่มาเป็นนายกก็ได้แต่ถ้ามีเสียงเลือกตั้ง หรือคะแนน ยกมือให้เป็นนายกนี่มันสมัยนั้นตาเทือก แกไม่รู้หรือยังนอนยังไม่ตื่นหรือเปล่านี่มันคนละสมัย แม่แกคงคิดว่า ไอ้หงอกเคยเป็นนายก คิดว่าคราวนี้แกก็คงอยากจะเป็นนายกเหมือนกัน ยกอะไรพี่น้อง ยกอะไร ตาเทือก นายกรัฐมนตรีในยุคนี้สมัยนี้รัฐธรรมนูญปีห้าสิบปีห้าสิบเนี่ยเขาบ่งบอกแล้ว เอ๊ะแกนี่ ยังไม่ตื่นอีกแล้วเนี่ย รู้ทั้งรู้สสพรรคประชาธิปัตย์รู้ทั้งรู้กี่ยุคกี่สมัยแล้วที่เป็นสส แล้วเป็นรัฐบาลกี่ยุคกี่สมัยนี่ยังทำตัวเหมือนเป็นเด็กอนุบาลไม่รู้จะว่าถนนหนทางที่เข้ารัฐสภายังให้พี่น้องตัวเองไปส่งเข้ารัฐสภานี่เป็นเด็กอนุบาลอยู่หรือเปล่า พี่น้องที่รักทั้งหลาย แกรู้มากหรือเปล่า มือกฎหมายที่อยู่ในพรรค ประชาธิปัตย์ เก่งนักเก่งหนาแต่บอกได้พวกนี้ เป็นนิสัย เก่งแต่เกมโกง นิสัยขี้โกง นี่แหละพี่น้อง แทนที่จะเอาความรู้ของตัวเอง พัฒนาประเทศชาติสิ่งดีๆก็เสนอเข้ามา แต่ตาเทือกเอ้ยแกจบแล้วคราวนี้จบแน่นอน คนอื่นที่เขามาเป็นนายก เขาคิดได้ทำได้คิดใหม่ทำใหม่อย่างนายกทักษิณชินวัตรตาดูดาวเท้าเจ็ดเด่นนี่เป็นอุทาหรณ์สอนใจของประชาชน ถ้าไม่ดีพอ บอกให้หน่อยว่าถ้าไม่ขังเนี่ยอยู่ไม่ได้นาน บอกให้หน่อยคนบอกว่าที่ไม่เอาทักษิณทักษิณออกไปนายกยิ่งลักษณ์ออกไปแล้วบ้านเอื้ออาทรแล้วพวกมึงไปจุกหัวอยู่ทำไม กองทุนสามสิบบาทไม่ใช่กองทุนหมู กองทุนหนึ่งล้านบาทเนี่ยเอาทำไม สามสิบบาทรักษาสุขโรคเอาทำไม เอ๊แกยังไม่รู้อีก เป็นโรค รักษาเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนแต่ได้เสียจ่ายแค่สามสิบบาทตัดเทือกเอ้ยแกไม่เอาข่าวนี้แล้วแกจะไปเข้าไหน ตื่นใช่มั้งสิ พี่น้องที่รักทั้งหลาย ไม่ว่าใครก็ตาม ยุคไหนก็ตาม ถ้าเป็นรัฐบาลเป็นนายก แล้วพี่น้องพึ่งพาอาศัยได้ สิ่งเหล่านี้เขาก็ต้องการทั้งนั้น เป็นสิเป็นไปสี่ห้าสมัยยิ่งดีเงินในกระเป๋าก็จะมีเศรษฐกิจไหลออกไหลเข้ามี แล้วใครจะไม่ชอบแล้วใครจะไม่เอา กี่ยุคกี่สมัยและตำมากนี่ก็บอกแล้วผมว่าเมื่อวานนี้นี่ตำมากเนี่ย ก็เลยบอกว่าอยาก จะทำเหมือนเหมือนเขาแล้วก็เอาเป็นที่ระลึก สถานีตำรวจสามร้อยเก้าสิบหกสถานีนี่แหละเป็นอุทาหรณ์สอนใจว่าตำมากนี่ก็เรียนแบบตาชวนเหมือนกัน พี่น้องที่รักทุกท่านทุกคน ก็ได้บ่งบอกว่าใครก็ตามที่เป็นนายก ที่สร้างคุณงามความดี พี่น้องประชาชนอยู่ดีไม่สุขเงินในกระเป๋าแล้วใครไม่อยากจะเอาเป็นนายกรัฐมนตรีคนดีๆแบบนี้ใช่ไหมพี่น้อง มีแต่พรรคประชาธิปัตย์เท่านั้น ไม่อยากจะให้บ้านนี้เมืองนี้เจริญไปด้วยดี อยากจะให้ลงคลอง แล้วก็ชอบเดินทางลัด กวักเรียกทหารออกมาปฏิวัติ คิดได้แค่นี้นี่คือวิถีทางเก่าๆไดโนเสาร์เต่าล้านปีพรรคประชาธิปัตย์ คุณทำชั่วช้าเร็วซามเนี่ย แหมคนพี่น้องเสื้อแดงเนี่ยเขารับไม่ได้ แต่ถ้าแบบฉบับของพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนพรรคเพื่อไทยในแนวนี้คนเสื้อแดงเขาชอบ ดังๆหน่อยพี่น้องดังๆหน่อยส่งเสียงดังๆให้พี่น้องที่ดูการถ่ายทอดสดเว็บไซต์ไทยไว้ ดอท โอ อาร์ จี และดูการถ่ายทอดสดดีเอ็นขอบคุณและเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกท่านทุกคน มีความสุขร่างกายแข็งแรงสู้ต่อไปสู้ไหมครับพี่น้องสู้ไหมสู้ไหม จนวันนั้นชัยชัยชนะเป็นของพวกเรา
ปรบมือดัง